สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลคู่เอกประจำรายการในวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม หกแปด นี้ที่สนามมหาลาภโคราชนะครับเป็นการพบกันระหว่าง มัจฉานุสังกัดสอยู่เจริญชัยพบกับนินลนีย์ฟาร์มสังกัดศิริวิทย์ฟาร์มชิงเงินรางวัลกันถึงสามล้านสามแสนบาทกำหนดชนกันห้ายกนะครับไก่คู่นี้ก็เป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านมัจฉานุสังกัดสอยู่เจริญชัยไก่ชื่อเจ้าดำดงนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ ลูกเพาะลูกเกิดของ เสียตีซ่อง ซุ้มเซียนสองซุ้มเซียนนะครับพ่อเป็นเจ้าเบเบ้นะครับแม่เป็นลูกสาวพระจันทร์ฉายนะครับเจ้าดำดงก็เป็นไก่จับเตะเช็คครั้งแรกแล้วเก่งเลยนะครับแล้วก็เลี้ยง จับเตะมาเรื่อยๆก็ยิ่งเก่งนะครับเป็นไก่แม่นตีแตกดีนะครับสถิติสามไฟต์นะครับล่าสุดชนะอันกับหน่อยมานะครับแล้วก็เลี้ยงมาติดชนในไฟต์นี้ต่อเลยนะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านนิลนีฟาร์มสังกัดศิรวิทย์ฟาร์มนะครับไก่ชื่อเจ้าทีเล็กไก่ตัวนี้เป็นไก่สายเลือดศิรวิทย์ร้อยนะครับเจ้าทีเล็กก็เป็นไก่เตะ จับเตะเช็คครั้งแรกเก่งนะครับเตะ นวมปั้มอยู่ในซุ้มไม่จบอันมาตลอดนะครับแล้วก็ไปชนะชมรมมาสี่ไฟต์ไม่จบอันมาสามไฟต์นะครับแล้วก็เสมอมาแบบเป็นต่อขาดหนึ่งไฟต์แล้วเสียตอนนิลนีฟาร์มขอซื้อมาในราคา สี่แสนบาทนะครับแต่ยังให้ศิริวิทย์เป็นคนเลี้ยงนะครับสำหรับเจ้าทีเล็กก็เป็นไก่เตะเยอะตีวงแดงนะครับตีจำแผลนะครับตีแผลลั่นแข้งดีแข้งลึกนะครับวันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆทั้งสองตัวก็ฝากติดตามไปด้วยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ